รถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้า เอาเงินพาครอบครัวไปเที่ยวปีใหม่ได้สบาย ส่วนลดสูงสุด 20,000 บาททุกคันในร้าน วันนี้เซลแมนจะพามาพบกับ D-Max 2018 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสูง Highlander เป็นตัว Z นะครับ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียม หลอดไฟ LED มีไฟตัดหมอกพร้อมครับ เครื่องคันนี้จะเป็น 1.9 นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ อันหนึ่งหาที่เปิดก่อน
ขมับแม่ง
ภายในห้องเครื่องคันนี้จะเป็นห้องเครื่องใหม่ๆนะครับ ถ่ายของเหลวเราถ่ายให้หมด ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรก น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย เครื่องคันนี้จะได้เป็นเครื่อง 1,900 ซีซี Isuzu D-Max คันนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากเลยครับ แมนรับประกันความคุ้มค่าเลย ภายในยังใหม่กริบเลยครับ พลาสติกยังไม่ได้เอาออกเลย แถมพวงมาลัยมีมัลติฟังก์ชันครบทุกอย่างครับ หน้าจอสามารถทัชสกรีนได้ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ด้วย ที่สำคัญที่ซ่อนเงินเมียเยอะมากครับคันนี้ รถคันนี้ข้างหลังโคตรกว้างขวางเลยครับ เหมาะสำหรับพาครอบครัวไปเที่ยวแถมคันนี้มีที่วางแขนด้วย สบายๆ เวลาเดินทางออกต่างจังหวัด เบาะคันนี้เป็นเบาะใหม่ด้วย เดี๋ยวแมนดมให้ดู อื้อหือกลิ่นเบาะยังใหม่อยู่เลยครับ แมนขอย้ำโปรโมชั่นจุกๆ อีกหนึ่งทีนะครับซื้อรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้า เอาเงินพาครอบครัวไปเที่ยวปีใหม่ได้สบาย ส่วนลดสูงสุด 20,000 บาททุกคันในร้าน ที่สำคัญเลยนะครับ ใครยังไม่มีใบขับขี่ ทางร้านเรามีฟรีใบขับขี่หนึ่งใบครับ ใครมีมอเตอร์ไซค์อยากเอามาแลกรถยนต์ ทางร้านเรามีบริการรับแลกรถยนต์ รถทุกประเภท เราสามารถแลกได้ครับ รถคันเนี้ยใช้ดี เหมาะสำหรับสายท่องเที่ยว สายลุย ขับสบายเพราะเป็นเกียร์ออโต้ ออกต่างจังหวัดได้ง่าย กว้างขวาง สามารถบรรทุกของได้เยอะ ให้เมียหลวงนั่งข้างหลัง เมียน้อยนั่งหน้าได้เลยครับ
เฉียบ เฉียบมาก
และสุดท้ายนี้แมนขอฝาก Isuzu D-Max คันนี้ไว้ด้วย ติดต่อแมนมาได้เลยครับ แมนพร้อมจบให้ทุกคัน ดันให้ทุกเคสครับผม